สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 1 จนถึง 10 กันยายน 2566 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืน ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กันยายนนี้ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะได้รับพลังงานดีๆ ได้รับอิทธิพลดีๆ จากไพ่ The Wheel หรือว่า Wheel of Fortune ครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการขยับขยาย เป็นช่วงเวลาแห่งการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ หรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดี เป็นช่วงเวลาที่มีออเดอร์เยอะ มีคนสั่งสินค้าของคุณเยอะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าการเงินสะพัดนั่นเอง คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมา ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้ หรือว่าไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ในเรื่องงานนั่นเอง คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ไพ่10ถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึง ความสำเร็จโดยเฉพาะใครที่ทำงานเป็นทีมนะครับหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้ฉลองความสำเร็จร่วมกับคนในทีมในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีใครที่เคยทะเลาะหรือว่าเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเคยมีความขัดแย้งกันต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะกลับมาพูดคุยกันได้หรือว่าร่วมมือกันได้ในการทำงานนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปของคำทำนายและไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับคนเกิดวันพุธกลางคืนจะได้รับข่าวดีในเรื่องงานบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนเป็นการได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องงานหรือว่ามีคนต้องการตัวไปร่วมงานด้วยบางคนเป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่เป็นเรื่องของโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆหรือการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ถ้าใครที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมหรือว่าอยากมีอาชีพที่2อยากมีรายได้หลายทางนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะเจอช่องทางและมีเกณฑ์จะเจอโอกาสนะครับในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับใครที่กำลังตั้งใจจะไปเรียนต่อยังต่างประเทศต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ไปหรือหากต้องสอบชิงทุนก็มีเกณฑ์จะสอบได้มีเกณฑ์จะสอบติดส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานยังต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบเอเชียหรือว่ายุโรปรวมถึง ประเทศอเมริกาก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนที่ทำอาชีพดังต่อไปนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับได้แก่คนเกิดวันพุธกลางคืนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหรือว่าคนที่ อบรมขายคอร์สต่างๆดวงการงานในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะโยกย้ายหรือว่าตั้งใจจะเปลี่ยนงานตั้งใจจะย้ายงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานไปเจองานที่มั่นคงและไปเจองานที่เหมาะสมกับตัวเราครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานมานานในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ถ้าคุณตั้งใจในการสมัครงานบอกเลยครับว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับโอกาสจะเป็นของคนเกิดวันพุธกลางคืนที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้และไม่หมดความพยายามครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10กันยายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีเอามากๆนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนกับไพ่9ถ้วยครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายและไพ่ใบนี้ยังส่งพลังงานดีๆและอิทธิพลดีๆในเรื่องเงินให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์จะมีรายได้หลายทางครับบางคนเป็นลักษณะของการมีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากช่องทางใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนะครับการลงทุนมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลกำไรตอบแทนอย่างงดงามหรือว่าเป็นลักษณะของใครที่กำลังมองหาในเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์จะมีช่องทางมีโอกาสนะครับค้าขายในช่วงนี้ได้กำไรดีเรียกได้ว่าหมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นลูกจ้าง หรือว่าเป็นพนักงาน ที่อาจจะเป็นพนักงานไม่ได้ประจำต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่การเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ คนเกิดวันพุธกลางคืน เวลาไปประชุมงานไปติดต่องาน หรือว่าไปพบปะผู้คน จะมีหนึ่งในพวกเขาเหล่านั้นนำพาโอกาสดีๆ ซึ่งจะส่งผลไปในทางที่ดีกับเรื่องเงินของคุณมาให้ครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายไพ่ หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในการทำนายดวงชะตาไพ่ใบนี้จะพูดถึงข่าวดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนใครที่รอเงินก้อนใดอยู่นะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้บางคนมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนันที่ถูกใจจากคนรอบข้างมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันรวมถึงการเงินที่ดีการเงินที่มั่นคงขึ้นนะครับมีเงินไหลเข้านะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น สบายใจมากขึ้นในเรื่องเงินนะครับใครที่เคยอาจจะทุกข์ใจหรือว่าอาจจะเคยมีความไม่สบายใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่า1จนถึง10กันยายนนี้ปัญหาต่างๆดูจะเบาบางลงนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ราชาแห่งถ้วยใบนี้จะพูดถึงดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีรายได้เข้ามาโดยเฉพาะใครที่ทำงานติดต่อกับชาวต่างชาติหรือทำงานที่ต้องติดต่อระหว่างประเทศต้องบอกว่าการเงินจะไหลเข้ามามากเป็นพิเศษครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายสิ่งที่คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังคือในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนการเงินไหลเข้าเยอะก็จริงอยู่แต่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นยังไม่มีแบบแผนหรือว่ายังไม่มีการวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินที่ดีเพราะฉะนั้นในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่มีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะใช้จ่ายออกไปบางคนมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บสักเท่าไหร่คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังในเรื่องของการมีแบบแผนในเรื่องของการใช้เงินนะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคในเรื่องของการมีโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืนเปิดออกกว้างมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีนะครับโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตา ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาแต่ละคนไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินในช่วง1จนถึง10กันยายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อย่าลืมใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพครับที่มีทั้งผ่านเข้ามาในโซเชียลมีเดียนะครับที่มีระบาดอยู่หนักๆตอนนี้รวมถึงมิจฉาชีพที่โทรเข้ามาหลอกลวงเราหรือส่ง SMS มาหลอกลวงเรา คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังให้มากระวังให้ดีครับรวมถึงต้องระวังผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านจะตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับวัน1จนถึง10กันยายน 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10กันยายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืน1จนถึง10กันยายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนจะได้รับพลังงานด้านลบนะครับจากไพ่9ดาบไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานด้านลบบางอย่างให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าดูจะไม่สดใสนักนะครับคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลา ที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ครับไพ่ The Hangman ชายห้อยหัวใบนี้จะพูดถึงปัญหา หรือว่าอุปสรรคทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่กำลังคบหาหรือว่ากำลังดูใจกันอยู่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจก้าวข้ามสถานการณ์บางอย่างไปให้ได้ไพ่9ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะนำพาไปสู่การเลิกลาได้นะครับแต่หากเลิกลากันไปก็จะเลิกกันไม่ขาดครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นพอจะมีความหวังนะครับเพียงแต่ว่าคุณจะจับมือคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่ได้แน่นขนาดไหนเท่านั้นเองครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ให้ระวังมีเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์บางคนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งหรือว่าสถานการณ์อึดอัดใจที่มาจากคนรักของคุณเป็นเหตุบางคนให้ระวังในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือว่าทับซ้อนหรือว่ามือที่3มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ให้ระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้บางคู่ที่เลิกลากันไปมีเกณฑ์ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ครับอาจจะไม่ถึงขนาดที่จะคืนดีกันได้นะครับสำหรับบางคู่แต่ก็เรียกได้ว่าจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นและเลิกลากันไปหรือว่าจากกันไปได้ด้วยดีนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ครับที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่บางคนยังยึดติดกับอดีตแม้มีคนเข้ามาในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ก็ยังไม่ยอม move on จากอดีตที่ฝังใจหรือว่าความรักที่เจ็บปวดเพราะฉะนั้นไพ่ The Lover ครับจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนที่เป็นคนโสดว่าจะสดใสได้จะพบเจอคนใหม่ๆได้คุณต้อง move on คุณต้องกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ละทิ้งอดีตละทิ้งความผิดหวังหรือความเจ็บปวดบางอย่างไว้แล้วเริ่มต้นกับคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไป ในช่วง1จนถึง10กันยายน 2566 นี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะปรึกษาอยากจะระบายนะครับ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวรบกวนทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับคำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995